สวัสดีครับผมญาติ itepdome หลังจากที่ Fortnite อัปเดต patch ใหม่มานะครับก็ได้มีของใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าปืนใหม่ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปไม่ใช่เราผมเนี่ยจะไปเห็นเป็นครั้งแรกนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมดโซโล่ก่อนโอเคครับผมไว้เจอกันในเกมฮะ โอเคครับผมก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอ้โหเหมือน map มันจะสีสดใสขึ้นนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะเปิดกันที่เมืองโคลอสซอลกันดีกว่านะครับ เหมือนจะมีคนลงเยอะนะครับผมทุกคนผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้เจอของใหม่นะครับน่าจะตายก่อนเหมือนมันจะอัปเดตแบบระบบใหม่ด้วยนะครับระบบ craft เนี่ยมันจะใช้ อันนี้ craft ไม่ได้เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงแบบจำนวนวัสดุที่ใช้ในการ craft อะไรประมาณนี้ถ้าจะอัพจากสีฟ้าเป็นสีม่วงนะครับใช้6นะฮะ อุ้ยระเบิดเลยวะ อ๋อแล้วมันไม่โดนวะ ยังปั๊มยาจนอิ่มแล้ว เอ้า <laughs> นี่เมคชิปสีฟ้าดูดิใช้6แล้วไดโนเสาร์มันอยู่ตรงไหนวะ มีอยู่ตามคอกวัวอะไรอย่างงี้ปะ โอ้ยยิงกันโคตรเร็ว เอ้าไม่เห็นผม เอ้า warp หนีไปเลย ไปด้วย โอเคครบแล้วครับ มาอัปเกรด อันนี้ก็ทิ้งไป เอ้า เออ เหมือนจะมีคนยิงเสือกป่ะวะ ยินเสียง มันกำลังจะขุดฐาน ขุดไปเถอะ เฮ้ยบิวมัน จะขุดอีกอะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เออ ดิ้นไปดิ้นมา และไอ้ปืนรีไซเคิลอันนั้นมันหาได้จากไหนวะ มันถูกเพิ่มเข้ามายัง มี Primal Shotgun ด้วย เหมือน Primal จะโดน nerf นะครับผม ให้ fire rate มันลดลง ก็ดีละ กูลงไปกูจะตายไหมเนี่ย เอ้า หูย นี่ขนาด nerf เผาแม่ง ใครมันดูผมคนหนึ่งวะ ไม่ออกด้วย โอเค ขึ้นไฮแม่งเลย เผา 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 ระยะไกลมันยิงไม่ได้ปืนนี้ เฮ้ย หลังมี มันฟาร์มเหล็กชิวเลย เฮ้ย มันจะขึ้น มันจะขึ้น เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยขึ้นมาเฉยเลย อ๋อ shockwave เหรอ แม่งฉลาด เออ แมตช์จะหมดเพราะนี่แหละ โอ้โอ้ ชิวชิวชิว ตายตายตาย โอ้โห โกงจริง อย่าลาดผม เดี๋ยวแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้กับมันวะ400 กว่าครับ เราต้องสู้เว้ย เออตกน้ำกูลอยน้ำเลยโอ้โหน้ำอย่างลึกฆ่ากูเถอะ โอ้โห ลีลาชิบหาย โอ้โห อาฮ่า เอาละเดี๋ยวในคลิปนี้ผมว่าจะตามหาแค่ไดโนเสาร์อย่างเดียวพอ เพราะว่าไอ้ปืนนั้นมันน่าจะยังไม่เข้ามามั้ง แต่ไดโนเสาร์มันอยู่เมืองอะไรอะตอนนี้ผมมาลง Weeping Wood นะครับผม กะว่าน่าจะเจอแหละ เพราะมันเป็นแบบเมืองป่าๆอะไรเงี้ย มีคนปะวะ เหมือนจะมีนะ แถวนู้นครับ อ๋อข้างหน้าเราเลยฮะ เฮ้ยตัวอะไรอะ เอ้า ตายแล้ว เอ้ามันโดนหมากัดตายเหรอ <laughs> เชี่ย ผมอยากเจอไดโนเสาร์มากเลย มันจะเจอได้ในเมืองอะไรวะ ผมจะไปยิงหมาป่าครับ แล้วผมก็จะ craft เป็น Hunter's Cloak ดีกว่า เวลาเราเจอไดโนเสาร์มันจะได้ไม่ฆ่าเรา เราจะได้ ดูมันแบบดีๆนะครับ ตายซะ เนื้อนี่ไง เราจะไม่ใช้ shotgun นะครับผมเราจะทิ้งไปเลยใช้อันนี้แทนใส่ไป ต่อไปนี้จะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ครับ แต่ยังไม่มีคนฟาร์ม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเชี่ยไดโนเสาร์ raptor ชื่อเหมือนตัวละครกูเลยไหน หวัดดี นี่เลี้ยงแม่งเลย เอา เฮ้ยเอาเหี้ยมึงกัดกันทำไมอะ เอ้ามึงอย่ากัดกันไม่ หยุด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  หยุดหยุดหยุดอย่ากัดกันอย่ากัดกันฆ่าแม่งไปเลยตัวหนึ่ง นี่ครับโอ้โหโคตรน่ารัก เชี่ยน่ารักเกิน เฮ้ยไปไหน เหมือนมันจะตามเราใช่ไหม เออมันก็ต้องตามเราแหละเนาะแล้วเมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้อีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ เฮ้ยกบกบอย่างนี้กู นี่ ดูหน้ากบดิ กินมึงกินอะไรมึงกินลูกตาตัวเองอ๋อ เฮ้ยตอนนี้เหมือนวงจะบีบแล้วไปเข้าวง ตอนนี้เราเลี้ยงได้ตัวหนึ่งเอ้าไอ้เหี้ยไดโนเสาร์กินกบ ตามมาลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูช้าง เราขี่มันได้ไหม มันโอ้โหมันกินทุกอย่าง แล้วขี่ได้ไหม ใช้เบ็ดอันนี้ไหม อ๋อเหี้ย ถ้าขี่ได้นี่แบบดีมากเลยแล้วตัวอะไรมันร้องวะทุกคน อ๋อไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง ผมจะไปเลี้ยงมันครับผมจะมีพวกมันจะกัดกันเองอีกไหม อย่า ได้แล้วหนึ่ง นี่แก๊งไดโนเสาร์ ไป เอ้ยมีคนยิงเฮ้ยเรายังไม่ได้เข้าวงกันนี่หว่าเฮ้ยเชี่ยนี่ไม่ใช่อย่าไปเจอมันลูก เฮ้ยมันยิงสัตว์ข้างหน้าเราเอ้าไดโนเสาร์กู อย่ายิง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  อย่าไปตีมันโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะทนไม่ไหว มึงยิงไดโนเสาร์กูไหมวะเฮ้ยตาย ไดโนเสาร์มึงบังกระสุน ยิงไดโนเสาร์กูไหมวะ ตายซะ เอาละ ไปกันดีกว่าครับ ถ้าผมทิ้ง Under Close มันจะเอาไดโนเสาร์ตายวง เอา ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์กู เอาใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปใหม่นะครับแต่ว่าผมลงช้าดิผมจะได้ที่ฟาร์มไหมเนี่ยไม่น่าเหลือนะดูทรงแล้ว หมาป่าเดี๋ยวเราจะฆ่าหมาป่าเว้ยแล้วก็ทำ Hunter's Cloak นะครับ ตายซะตายซะ เจ็บเจ็บดิเจ็บ มาโอ้โหประตูหมีก็ไม่เข้าเฮ้ย61ตายโอ้โห คาบไว้ก่อนเลย ไปฟาร์มสักหน่อย ตอนนี้เราจะไม่ปล่อยให้ไดโนเสาร์เราตายนะครับ โอ้ ไอเวนเดี๋ยวนะใครยิงวะอ๋อข้างหน้าครับธนู โอ้สับมาแต่ไกล ดูมัน แล้วดูซอง <laughs> ซองแค่นี้ยังทำห้าว เฮ้ย เกาะแตกไปดิ เฮ้ยบิวมัน ตายไปซะ ไดโนเสาร์เมื่อกี้ผมตาที่แล้วเราเจอมันแถวนี้นะครับตอนนี้มันไปไหนไม่รู้ แถวนี้ไม่มีเสียงไดโนเสาร์เลย เฮ้ย ไปครับเราจะต้องไปหาไดโนเสาร์มาเลี้ยงแล้วก็เอาไดโนเสาร์ของเราเนี่ยไปบวกกับคนให้ได้ ตอนนี้ได้อยู่นานแน่ผมบอกเลย เอาว่ะวงสวยครับ แต่ไม่มีไดโนเสาร์สักตัวมีแต่หมู ไว้เจอคน แต่ไม่เจอไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ผมจะขับรถตามหาไดโนเสาร์ คนบวกกันปล่อยมันไป ไม่ไหวแล้วไดโนเสาร์ แต่มึงก็ต้องมาเจอมึงด้วย โอ้โหอะไรโอ้โหเอฟเฟกต์แบบมองจอแทบไม่เห็นตอนผมยิงเนี่ยตอนยิงคนนี่มันจะหายเว้ย อ๋อกูจะตายแล้วนะจริงๆปืนมันก็ damage แรงเลยเว้ยแล้วมันยิงรัวด้วยมันก็เลยโกงว่ามันจะใช้สูตร drop แล้วก็ตุ้มตามตุ้มตามแน่เลย เฮ้ย What the ใครมันยิงวะ ไดโนเสาร์ก็ยังไม่เจอต้องมาเจอคนยิงธนูใส่อีก หนี เอามึงติดอยู่บนต้นไม้ ไม่ได้เท่นะครับ มึงหนีกะ โอ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง ตาย ไดโนเสาร์โอ้โหไม่ต้องหาแล้วเหลือ3คน แต่คนที่โกงสุดก็คือคนที่มีธนู shockwave อะ อีกตัวหนึ่งอยู่โอ้โหเห็นกูได้ไงวะ มันอยู่ด้วยกันเหรอ อย่าเพิ่งตาย น่าจะรีบตายกันไม่ได้ ตัวอยู่ไหนวะ แล้วบิวอย่างสูง กดแม่งเลยกดแม่งยับ35มันโลกแล้วล่ะ ยิงอะไรฮะจังหวะนี้ รู เฮ้ย มันน่าจะหนุกกันนะผมนี่น่าเบื่ออยู่คนเดียว เอาตกตายอีก ล่วงไปซะ27กูขึ้นไปเรื่อยๆ เอาจบแล้ว เราไม่ได้ต้องการชนะครับเราต้องการเลี้ยงไดโนเสาร์
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ได้เจอกับไดโนเสาร์แล้วนะผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องผมด้วยนะครับและก่อนจะซื้อของใน Item Shop กันนะครับก็อย่าลืมใส่โค้ด SUPERDOME ด้วยนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละครับผมบ๊ายบาย